มึงเล่นเป็นบ้านในตู้ลากกูถามจริง
ไม่เคยเล่นเลยนะจริง ตู้ลากอ่ะ ปกติมันไม่ได้ลากไงนี่เล่นตู้เด้งไง
เดี๋ยวมึงต้องใช้คำนวณฟิสิกส์อ่ะฟิสิกส์ฟิสิกส์
ลงมา
อ่า
พอลงเนี่ยพอขึ้นเสร็จปุ๊บมันจะเด้งไว้พี่แล้วมันจะเข้าตู้เหมือนเดิม
เออ เด้ง เออมึงต้องคำนวณหน่อย ว่ามึงคีบขึ้นมาปุ๊บมันร่วงลงมาแล้วเนี่ยมันจะกระเด้งไปทางทิศทางไหน
นั่นน่ะเด็ผมว่ามันน่าจะไปทาง ซ้ายมือผม
วัดแรงลมด้วย
นี่เราค่อยๆเขี่ยเข้ามาไง เฮ้ยหัวมาทางนี้ละ
เออ เฮ้ย จะปั๊บ
เอ้ย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแบงค์คนเดิมอีกแล้วนะครับจากช่อง GangUp นะครับวันนี้ผมอยู่ที่แมนชั่นเซเว่นวันนี้
แมนชั่นใคร
แมนชั่นเซเว่นเนี่ย
อะไรแมนชั่นเซเว่น
เฮ้ย
เอาง่ายๆอยู่ลงรัชดาภิเษกเนี่ย
เออแมนชั่นแมนชั่นเซเว่นถูกแล้วพี่เอพามั่ว
รัชดาภิเษกซอยสิบสี่
เออรัชดาภิเษกซอยสี่วันนี้เรามีคอนเทนต์หนึ่ง คีบสามร้อยได้กี่ตัวแต่ผมเล็งตู้ไว้แล้ว
อ่า
ร้านนี้ชื่อร้านนี่ร้านก็อชช่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูผมจะแลกแค่สามร้อยร้านนี้ต้องบอกนิดหนึ่งว่าตู้ตู้อาจจะไม่ได้เยอะร้านนี้ขาแข็งมากเดี๋ยวผมเล็งตู้ลากไว้น่าจะได้อยู่ไปตามมา สามร้อยวันนี้เรางบแค่สามร้อย เอาละฮะนี่นะครับเราแลกมาแล้วสามร้อยเดี๋ยวเรามาลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ
ไอ้ที่นี่มาทุกคลิปเลยไอ้ตัวเนี้ย
เดี๋ยวอะไรวะ
ตัวเนี้ยมาทุกคลิปเลย
เฮ้ยอย่าไปว่ามันเพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วคลิปที่แล้วมึงไม่มา
เอาละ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 นี่ผมแลกมาแล้วสามร้อย
อ่านี่นะครับ
ลองดูว่าสามร้อยจะได้กี่ตัว
วันนี้เรามาเล่นตู้ลากใช่ไหม
เออใช่
อันนี้ตู้ลากนะถือว่าสามร้อยเนี่ยจะได้
เอากลับก็ได้นะแล้วก็ฝากแต้มก็ได้
จะได้กี่รอบ
อื้อ
อือหือ
เข้าคอ
นี่ตู้ลากหรือตู้เอ้ยหมาที่
เอ้ย
<laughs> หมาทะลึกเลย
เด้งมันเด้งมันเด้งมันเด้ง
เอาเรื่องอยู่นะ
มึงไม่ซ้ำตัวเดิมก่อนนะ
เอ้ย
เอ้ยหัวทางนี้ดิ
เอ้ย
เฮ้ย ก็แต่ง่ายอยู่นะปกติแบบขึ้นแล้วมันจะไม่อย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้เขาไม่ได้เรียกตู้ล่ามาเรียกตู้เด้ง
ขี้ไม่ทันด้วยเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ยเทคนิคมีเทคนิคเว้ย
เทคนิคอะไรวะพี่
มึงใช้แบบขาเขี่ยขาเดียวอะเขี่ย
ไม่เอา
ขาตก
โธ่
มึงเล่นแหละ
นี่ไงโธ่ รู้เรื่อง
โดโด
ไม่รู้เรื่องอ่ะ
รู้เรื่องกูจะถามเหรอ
นี่ครับตู้เด้งเขาเรียกอันนี้นี่เขาเรียกตู้เด้ง
ตู้เด้งตู้เด้ง ไม่ใช่ตู้ลากใช่ไหมตู้เด้ง
ตู้เด้งตู้เด้งอื้อ อื้อ
อื
อุ้ยอุ้ยถ้าเมื่อกี้พับเรียบร้อยนะ
มไม่พลิก
แต่มันเด้งแรงกว่านี้นะ
เออ
อืม
มันยังไม่เผ็ดไงไม่พลิก
อืม
ใช่เปล่า
อืม
เฮ้ยสองหนึ่งด้วยท่ามาเลยเนี่ย
ยังไงอะเราอะ
ขอให้เด้งแล้วเด้งกลับมาหรือมึงเด้งกลับไป
เอ้ย หนีเข้าเป็นเพื่อนตลอดเลยอื
มึงจะกลับไปที่เดิมแล้วเพื่อน
ม
ใจเย็นเน่ใจเย็นเน่โธ่
โอ้ยรูดเลย
ไอ้โอ้ย
คืออะไรของมึงเนี่ย
กูจะร้องไห้แล้วเนี่ย
มึงเน้นฮาใช่ไหม
เออ
ไอ้เหี้ยหนักเลย อาจจะ
นี่ให้ดูกันชัดๆ
ไป เอ้ยคีบหัวดีกว่าว่ะพี่
ไม่ไป ไม่ไปเลย
คี คีบหัวดีกว่าคีบหัวดีกว่า
ไม่เข้าสวย
อืม
เออ
แกว่งไหมเล่นแกว่งขาไหม
เออเออ
เออเออ
หงายแล้ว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 
แกว่งแกว่งขวาแกว่งขวา
หงายแกว่งขาเตะแกว่ง
ซ้ายขวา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 
ขาล็อก
มึงแกว่งเหี้ยอย่างนั้นนะซ้ายขวาดิ
ขาล็อก ขาล็อก
นี่
อ่า
มั่ว
โอ้ย
บอกซ้ายขวาซ้ายขวา
ไม่
เทคนิคเทคนิคอ่ะ
ซ้ายขวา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 
ไอ้เหี้ยลงแบบเอ้ยเอ้ย
ที่เดิมเลย เกือบแล้วเกือบเกือบเข้าที่เดิม
ซ้ายขวาซ้ายขวาไม่ได้อ่ะ
มันขามันล็อกไงขามันล็อกนะขามันล็อกเลยตีขาไม่ได้
เออขามันล็อก โยนเลยโอ้ย
อะไรของมึงเนี่ย
อันนี้โอ้เหลือเหลือเยอะอยู่เหลือเยอะอยู่
อาจจะปุ๊บปั๊บ อาจจะปั๊บปุ๊บ
ลองใช้ขาเดียวดูลองใช้ขาเดียว
หยอดผิดหยอดหยอดผิดหยอดถูกเนี่ย
ลองใช้ขาเดียวดู เอ
เฮ้ย
อ ขัดไปเลยวะ
เฮ้ย
อืม
เราดูจากวิเคราะห์แล้วเราหัวดีกว่ามีไฟกระซิบด้วยขามันจะหมุนขึ้น
เสียงกูปะล่ะ
นี่ไง
ไอ้เรียกว่าเล่นเต่าน่าจะง่ายกว่า
มันจะเด้งมันจะเด้งมันอยู่
ออกขวาไง
แล้วแต่ตัวตุ๊กตา
เฮ้ยหัวทางนี้ด้วย
เอ
เฮ้ย
อโอ้ยพลิกไปหน่อยก็ไม่ได้นะ
มึงจะล่วงลงมาก็ไม่ได้นะแหม เฮ้ย
เข้าแล้ว
เฮ้ย ลุ้นมวยวะเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย เหรียญใกล้หมดแล้ว
ไอ้ เอ้ย
บอกแล้วเล่นเต่าดีกว่า
เอ้ย
อืม มึงเล่นเป็นบ้านในตุลากูถามจริง
ไม่เคยเล่นเลยนะจริง ตู้ลากอ่ะ ปกติมันไม่ได้ลากไงนี่เล่นตู้เด้งไง
เดี๋ยวมึงต้องใช้คำนวณฟิสิกส์อ่ะฟิสิกส์ฟิสิกส์
ลงมา
อ่า
พอลงเนี่ยพอขึ้นเสร็จปุ๊บมันจะเด้งไว้พี่แล้วมันจะเข้าตู้เหมือนเดิม
เออ เด้ง เออมึงต้องคำนวณหน่อย ว่ามึงคีบขึ้นมาปุ๊บมันร่วงลงมาแล้วเนี่ยมันจะกระเด้งไปทางทิศทางไหน
นั่นน่ะเด็ผมว่ามันน่าจะไปทาง ซ้ายมือผม
วัดแรงลมด้วย
นี่เราค่อยๆเขี่ยเข้ามาไง เฮ้ยหัวมาทางนี้ละ
เออเฮ้ยจะปั๊บ
เอ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่แล้ว
น้องบอกมาที่ตัวไหนกระแทกเต่า
อ่ะระหว่าง
เร็วนิดนึงใช่ไหม
ระหว่างมึงจะคีบได้กับแบตหมดอะ
อะไรจะก่อนกัน
อะไรจะก่อนกัน
นี่คีบตัวในกระแทกเต่า
นั่ง กึ๊บ
เฮ้ย
สวยสวยเบื่อมาก
เหวี่ยงมา
ไอ้
ไม่เหวี่ยงนะ
เล็งเปิดไปเออ
อืม
เฮ้ย
มันก็เด้งไปเด้งมาเนาะ
เฮ้ย
ปวดหัว ครับผมครับผม
ปกติจะเป็นคนเล่นตู้ท่าฮะวันนี้ลองเล่นตู้ลากก็ประสบการณ์แรกก็จะเป็นอย่างนี้
ใช่อย่างงี้แบบนี้แหละนี่ไม่เคยเล่นเลยนะ ตั้งงบไปสามร้อยนี่ได้ก็โอเคแล้วอะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอย่าผู เออ
เออ
ขี้หัวขี้หัว
มันมีแม่เหล็กป่าวะ
ตอนนี้ขี้หัวขี้หัว
เออ
ผมให้ขี้หัว
ก็กูก็ขี้หัวนี่แหละ เหมือนมันไม่อยากไปไหนอ่ะ
ถ้าลูกค้า อยู่ไหนนะ
เฮ้ย
ยากอยู่นะ
เออเออเฮ้ยมุมป่องมุมป่องมุม
เอ้ย
คีบขาแฮมเบิร์ด
ป่อง
เออทำเมิดทำเมิดคีบขา
แฮมเบิร์ด แฮมเบิร์ด เชื่อกูดิ
อะไรอ่ะ
ไม่เรา
ไอ้เหี้ย เปิดซ้าย
มึงนี่เล่นตู้ลากนานมากอ่ะ
เดี๋ยวคลิปจบไว้ เดี๋ยวคลิปจบไว้ ไงล่ะอี
จบไว
กระต่ายช่วยไว้
เนี่ยเราบอกแล้วมันต้องกระเด้ง
กระต่าย
อ่ะทีเนี้ยแหละจะกระเด้งตัวอะไร
เอ้ยเอ้ยลาก่มาลาก
นี
เฮ้ยเน้นเน้นปลายตีนเน้นปลายตีนเน้นปลายตีน
มาค่อยๆคีบ
รู้ทิกรู้ทิก
อ่า
เอ้าโอ้โหรู้ก็ออก
บอกให้เน้นปลายตีน
กลับไปที่เดิม
ไอ้เหี้ย
เวียงมะ
เอ
เออ
อ
แต่แม่งทำให้ขวามันแกว่งแล้วเวลาลง
ได้
เออ มันยังมีเปอร์เซ็นต์ลุ้นว่าจะได้ไม่ต้องแรงก็ได้ แกว่งอะธรรมดาก็พอ
เอ้ย เทคนิคเทคนิค ไม่เทคนิคหรอกมั่ว
แกว่งขาหน่อยแกว่งแกว่งแกว่งซ้ายแกว่งขวาก็ได้
เบาๆเบาๆ
เหวี่ยงนี่
เอ้ย ยี่ยี่กับลุ้นมวย
อีกที
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
อีกทีดิเหวี่ยงอีกทีแกว่งอีกทีดิแกว่งไปทางซ้ายก่อนแกว่งซ้ายขวาซ้ายขวาพอซ้ายขวาพอ
เอาไว้ ไม่ต้องแรง
เออนั่นแหละ ให้มันเหวี่ยงวะเหวี่ยงมัน
ไอ้มันอยู่ที่เดิม
เย้ยเย้ย เออ
เฮ้ยพอเลยครับ
แบงค์นี่
ข้างเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
ครั้ง
ข้างเดียวขาข้างเข้าข้างนี้ข้างเดียว
ให้ขาเขาป่องด้วย
เหยียบซ้ายเยอะเลยพี่
เอ้ยขาเข้าให้ขาเข้าป่อง
ให้ขาเขาป่อง
เออเนี่ย
เหยียบซ้ายเยอะ
เออ
เอ้ย
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย ได้แล้วดิเหรียญเหลือ
เออ
เหรียญเหลือให้น้องเขามาจัดเราเหลือเราเหลือเหรียญเหรียญอีกประมาณเจ็ดเหรียญถือว่าประสบความสำเร็จนะเนี่ยนะ
อ่ะ เดี๋ยว อ่า
อันนี้นะครับเราเหลือเจ็ดเหรียญนี่น้องเมื่อกี้น้องเขามาเติมแล้ว
เติมใหม่นะเติมใหม่
นี่ Pink Panther Pink Panther
ตึ๊บ
เอ้ย
ขยับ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 ด้วย
ทำไมเราไม่หยอดไปเลยทีเดียวเจ็ดเหรียญนะ
กูไม่รู้มึงหรอก
อ่ะแล้วแต่ดิ
ใช่ป่ะเราจะได้ไม่ต้องหยอดบ่อย
อืม
เออ
หยอด เจ็ดเหรียญนี่หยอดทีเดียวเลยนะ
อ่าหยอดทีหยอดทีเดียวเลย
ล้วนๆไม่
โห
เฮ้ยเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าพอดี
ขอโทษ
สองหนึ่งสองหนึ่ง
สองหนึ่งเหรอวะ กูยังมองไม่เห็นสองหนึ่ง
ไอ้ชึบ
เฮ้ยโอ้โหเราเหลือกี่เหรียญเราเหลืออีกสี่ แต่เราก็คุ้มแล้วนะสามร้อยได้สองตัวตามที่เราตั้งเป้าไว้เลย
ไอ้พิงพิงพิง
นี่เหรียญผมอ่ะ
พิงแมนเตอร์มัน
เฮ้ยใจเย็น
ทำเพิดไม่ใช่เหรอ
โห
หยกตั้งตัวเลย อาจารย์หยกสอนที่จริงเล่นหัวเนี้ยแม่งไม่ได้
อืม อื
หัวตรงวางเนี้ยไม่ได้
ม
ได้พี่
เอาละครับเราเหลืออีกสองเหรียญสุดท้าย
พี่
ลองดูลองดูลองดู
อุลตร้าแมนเจ็บรักแร้แม่งเลย
ดูอุลตร้าแมนดีกว่าอุลตร้าแมนเทพรักแร้ เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เห็นป่ะ
เฮ้ยเกือบบินเกือบบิน
เฮ้ย เหลือท่าบินด้วย
บินไกลมาก
มึงจะเข้าไหนเนี่ย เยี่ยม
เฮ้ยเฮ้ย
หมด
เล็กเหรียญก่อน
ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะต้องเอาให้จบ
วันนี้ ใช่เออเกินเกินมาเกินมา อืม
เขาแขนเขาแขนนี่เขาแขนนี่ ลองแขนนะอ
โอ้โห
เอ้ยื
ม
ตอนแรก
ขาดีกว่าพี่
ขาขาเออเห็นด้วยขา
เออขาขา
ไป อาจารย์น่าถูก เมื่อกี้ไปแลกเหรียญมาเท่าไหร่เนี่ย
อึ๊บ เจ๊
น้อยจบนี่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 แลกมาเพิ่มแค่ไม่กี่บาท
จบแล้ว ใช่แล้วแล้วเพิ่มไม่กี่เหรียญเราได้สามตุ๊กตาสามตัว
อ่ะเหลือสองเหรียญนะครับอ่ะ
สองเหรียญเออเหลือสองเหรียญ
อ่ะเคลียร์
เออเดี๋ยวเราเขี่ยออกมา
ไอตอนไม่อยากให้เข้าไม่เข้า
ไม่แน่ไม่แน่
ตอนนั้นไม่มาสองหนึ่ง
อาจจะฟุกก็ได้นะ เด้งเด้งเด้ง
เอ้ย
ที่เดิมเลย ที่เดิม เรียบร้อย โอเคครับ
โอเคจบคลิปนะครับ
โอเคถือว่าถือว่าเอาไปเก็บให้เรียบร้อย
เอาไปเก็บให้เรียบร้อยเอาละฮะตอนนี้เราก็จบไปแล้วนะครับ ตู้ล่างเนี่ยผมบอกก่อนผมไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ยครั้งแรกแล้วตั้งงบไปสามร้อยได้อุลตร้าแมนได้กระต่ายได้เต่าโปเกมอนนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะพี่นะสามร้อยบาท
อ่า ใช่
อารมณ์ชิวๆชิวๆเป็นตู้เด้ง
อันนี้อันนี้เป็นสามร้อยนิดๆนะเพราะเมื่อกี้นี้มันเกินมานิดนึงสี่สิบ
ใช่สาม เกินมาห้าสิบบาท
สี่สิบ
สี่สิบบาทสิบ
สี่สิบสิ
อ่าโอเคสี่สิบบาทครั้งหน้าเนี่ยเราจะไปไหนกันเดี๋ยวรอตามดูด้วยนะครับถ้าใครชอบเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้ใต้คลิปนะเออแล้วกด Like กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วเงี้ยยังไงเดี๋ยวครั้งหน้าเราไปดูกันว่าเราจะไปไหนไปแล้วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เย้